ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมาย มาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
ซื้อ เข็ดฟัน พี่ชะงนมะม่วงจิ้มกะปิหน่อยไหมครับ
โอ้ ไม่ไหวละเปรี้ยวเกิน กินกับน้ำปลาหวานดีกว่า
มะม่วงจิ้มเกลืออร่อยที่สุด
ชะง่ายว่ากะปิสิอร่อยกว่ามาก
ก็เค็มทั้งสามอย่าง ทั้งเกลือ น้ำปลา และกะปิ
กะปิทำมาจากอะไรครับ เกลือหรือเปล่า
กะปิทำจากกุ้งตัวเล็ก หรือที่เรียกว่าเคย หมักกับเกลือไปเข้าครัวแล้วฟังกันนะ
กะปิ สันนิษฐานว่าคิดขึ้นโดยชาวประมงที่จะดองกุ้งที่หามาได้เพื่อเก็บไว้กินนานๆ หรือหากุ้งมาได้เยอะแยะขายไม่หมดก็หมักเกลือเอาไว้
เคยหรือกุ้งตัวเล็กคงมีเยอะมากนะครับ
เยอะมาก ส่วนมากที่นำไปทำกะปิก็มักจะเป็นกุ้งเคย เพราะเคยแท้ๆนะหายากมากจ้ะ
อาหารของคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีกะปิเป็นเครื่องปรุงรสที่ขาดไม่ได้นะครับ
ใช่จ้ะ กะปิใส่ในน้ำพริกและแกงต่างๆ และขาดไม่ได้อีกอย่างคือน้ำปลานะจ๊ะ
จริงครับ น้ำปลาก็ได้มาจากปลาหมัก ขอลอยว่าหอมที่สุดเลย
การทำน้ำปลาเครื่องปรุงรสชั้นยอดก็คือหมักปลาด้วยเกลือเป็นหลายหลายเดือน ที่สำคัญคือต้องสะอาด และรู้ไหมในกะปิน้ำปลาน่ะมีโปรตีนสูงมากเชียวล่ะ
มาคิดดูกะปิน้ำปลาและอาหารอีกหลายอย่างได้จากการหมักเกลือ เกลือนี่สำคัญจริงๆ
ดังที่เจ้าหญิงรักพระราชาพ่อของเธอเท่ากับเกลือในนิทานไงจ๊ะ
พระราชาองค์หนึ่งอยากรู้ว่าเจ้าหญิงสามองค์ใครรักพระองค์มากแค่ไหน
รักเท่าฟ้าเพคะ
เยี่ยม
รักเท่ามหาสมุทรเพคะ
ดี ดีมาก
ส่วนหญิงรักพ่อเท่าเกลือเลยเพคะ
คำตอบนี้พระราชาไม่พอพระทัย
เอาความรักพ่อไปเปรียบกับเกลือในครัวงั้นเหรอ ต้องสั่งสอนหน่อยแล้ว
โถโถโถน่าสงสารเจ้าหญิงองค์สุดท้องต้องออกไปตกระกำลำบากในป่าและเดินทางเรื่อยไปจนถึงอาณาจักรใกล้เคียง ที่นั่นเธอเข้าไปทำงานในโรงครัวของวัง เจ้าหญิงทำกับข้าวเก่งมากโดยเฉพาะซุป พระราชาหนุ่มเสวยเป็นประจำ รักพ่อเท่าเกลือเป็นที่เข้าใจของพระราชาเมื่อเสด็จไปเยี่ยมอาณาจักรที่เจ้าหญิงทำงานในครัว เจ้าหญิงจงใจไม่ใส่เกลือปรุงรสในซุปเลยซุปจึงจืดสนิท ทำให้พระราชามีรับสั่งให้เข้าเฝ้าเพื่อลงโทษ ครั้งนั้นพ่อลูกได้พบกัน เรื่องราวความสำคัญของเกลือจึงเป็นที่ประจักษ์ดังสำนวนที่ว่าแกงจืดจึงรู้คุณเกลือ
เรื่องนี้เป็นนิทานฟังในโต๊ะอาหารได้ดีมากครับ ฟังไปกินไปอาหารหมดไม่รู้ตัว
เดี๋ยวหม้อเปล่านี่ เคยมีต้มยำกุ้งที่ป้าทำหรือเปล่า
ครับ
หายไปหมด อย่าบอกนะว่า
ก็บอกเมื่อกี้ไงครับ ว่าฟังนิทานเพลินจนอาหารหมดไม่รู้ตัว
อ๋อแล้วกันขอนลอย
ขอลอยขอโทษครับ
พี่ชงนครับ มองไปรอบตัวเดี๋ยวนี้จะเห็นอุปกรณ์เทคโนโลยีและสื่ออินเทอร์เน็ต สื่อออนไลน์อยู่เสมอเลยนะครับ
อืม นี่คือความปกติใหม่ หรือชีวิตวิถีใหม่ไงล่ะ ทั้งการทำงานที่บ้านหรือ work from home อย่างนะดองที่โต๊ะนั้น เดี๋ยวนี้ก็ค้าขายพืชผักผลไม้ผ่านทางออนไลน์ เห็นว่าถูกใจมาก คนขายก็ขายง่ายขายไว ผู้ซื้อก็ได้กินผักผลไม้สดกรอบ อร่อยปราศจากสารพิษสารเคมี ในราคาที่ย่อมเยาจากสวนไร่นาของเกษตรกรโดยตรง
เยี่ยมไปเลยนะครับ เราได้เห็นข้อดีของชีวิตวิถีใหม่ข้อหนึ่งละ
แล้วนึกข้อดีๆอื่นๆได้อีกไหมน้องชะงาย
เอ๊ะฮะนึกออกแล้วครับ ข้อดีของชีวิตวิถีใหม่ของน้องชะง่ายมีดังนี้ ชะง่ายมีเวลาอยู่บ้านมากขึ้น ชะง่ายเลยใช้เวลาว่างเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำกิจกรรมใหม่ๆ ฟิว ทั้งกิจกรรมกลางแจ้งและกิจกรรมที่บ้าน เช่น ฉงายชอบทำครัว ฉงายเลยได้ฝึกจนคล่องแคล่วขึ้น ชึบชึบชึบ ฉงายยังชอบที่ตัวเองและคนรอบข้างใส่ใจสุขภาพ สุขอนามัยมากขึ้น ได้รู้สึกว่าตัวเราและรอบตัวเราสะอาด มีอนามัยที่ดี และที่ชอบมากๆก็คือการได้ใช้เวลากับครอบครัว ได้เล่น ได้ฟัง ได้พูดคุย หัวเราะ และได้ดูแลคนที่เรารักให้เต็มที่ นี่แหละครับ ข้อดีของชีวิตวิถีใหม่ของน้องฉงาย
หืม เยี่ยมเลย เห็นได้ว่าเราสามารถหาข้อดีหรือความสุขจากสถานการณ์หรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้
ชีวิตวิถีใหม่คือความเปลี่ยนแปลงหนึ่ง
และความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอ
ดูแลตัวเอง ใส่ใจคนรอบข้าง และสังคมรอบตัวนะครับ ร้านน้ำชานะชุมปรับปรุงใหม่ เน้นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มีหลากหลายชนิด อร่อยด้วย
มีของว่างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
เพื่อนๆต่างชื่นชอบ ชวนกันมาร้านนะชุม ทั้งวัยรุ่น วัยไม่รุ่น และสูงวัย ต่างมานั่งคุย ดื่มเครื่องดื่มและกินของว่าง เป็นที่พบปะพูดคุยน่ารื่นรม และเพลิดเพลินใจยิ่งนัก
ก็อยากจะคุยอยากถามแลกเปลี่ยนความคิดกัน และอยากติดตามข่าวสารใกล้ไกล อยากจะหัวเราะเรื่องราวทั้งเก่าและใหม่เจอกันดีไหมที่ร้านนาชุม น้ำชานาชุมชุ่มคอและชื่นใจ อีกน้ำผลไม้สดสดรสดีเป็นร้านรวมหมู่มิตรใจสามัคคีคิดดีพูดดีทำดีร่วมกัน ก็มีแต่พี่และเพื่อนลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าเล่าเรื่องความหลัง ตาโตโอ้โหน่ารู้น่าฟังเพลิดเพลินกันจังที่ร้านนาชุม น้ำชานาชุมชุ่มคอและชื่นใจ อีกน้ำผลไม้สดสดรสดีเป็นร้านรวมหมู่มิตรใจสามัคคีคิดดีพูดดีทำดีร่วมกัน